สวัสดีครับกลับมาพบกันนะครับวันนี้เป็นเรื่องการประชุมนะครับเราได้เรียนรูปแบบการประชุมการบันทึกรายงานการประชุมมานะครับในหลักสูตรของม.ปลายนะครับแต่ว่าเวลาข้อสอบออกนะครับจะออกเรื่องศัพท์การประชุมวันนี้ก็เลยจะทบทวนนะครับโดยการนำศัพท์ที่ข้อสอบมักจะนำไปออกในการประชุมนะครับมาทบทวนกันเรื่องนี้ข้อสอบไม่ซับซ้อนครับแต่อาจจะต้องใช้ memory ของสมองจำความหมายสักเล็กน้อยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปตะลุยกันเลยครับ มาดูเรื่องศัพท์ประชุมอันแรกครับเขาบอกว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการประชุมนะครับอ่าไหนลองจำได้ไหมลองอ่านแล้วดูซิว่า บุคคลเหล่านี้เราจะเรียกเขาว่าอะไรนะครับอันที่หนึ่งผู้ริเริ่มให้เกิดกิจกรรมการประชุมขึ้นครับ เป็นการริเริ่มครับ concept คือคนเนี้ยคิดจะให้เกิดประชุมเรียกว่าอะไรครับ ผู้จัดประชุมนั่นเองนะครับอันนี้ไม่ค่อยได้นำไปออกแต่ก็บอกไว้เพราะว่าถือว่าเป็นคำศัพท์ที่อยู่เกี่ยวข้องกับการประชุมเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการประชุมนะครับก็คือริเริ่มปุ๊บก็คือผู้จัดนะครับผู้จัดก็ต้องริเริ่มขึ้นต่อไปครับผู้มีสิทธิ์เข้าประชุมอ่ะอันเนี้ยข้อสอบชอบออกครับผู้มีสิทธิ์เข้าประชุมที่มาปรากฏตัวอยู่ณที่ประชุมนั้นและมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นครับ มาประชุมมีตัวตนอยู่แล้วก็คิดเห็นได้ก็คือ ผู้เข้าประชุมนะครับผู้เข้าประชุมนะครับต้องมีตัวตนอยู่ในที่ประชุมนะมีสิทธิประชุมมีตัวตนที่ประชุมแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้เรียกว่าผู้เข้าประชุมต่อไปครับผู้ขอเข้าสังเกตการนะครับ อนุญาตให้เข้าประชุมนะครับแต่ไม่ควรออกความเห็นบอกเลยนะถ้าเราได้เป็นบุคคลคนนี้เราไม่ควรแสดงความเห็นนะครับหน้าที่เราก็คือไปเป็นผู้ สังเกตการครับสังเกตการคือไปนั่งดูครับแล้วก็จดบันทึกไว้นะครับเพราะเราไม่ได้เป็นผู้เข้าประชุมฉะนั้นเราไม่ควรที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับต่อไปครับจำนวนผู้เข้าประชุมตามข้อบังคับที่ตราไว้นะครับว่าอย่างน้อยกี่คนถ้าไม่ครบเท่านี้ก็จะประชุมไม่ได้เรียกว่าอะไรครับ องค์ประชุมส่วนใหญ่จะกำหนดว่า ต้องมากกว่ากึ่งหนึ่งคำว่ากึ่งหนึ่งเป็นภาษาราชการเนอะถ้าภาษาเราเราเนี่ยที่เราพูดกันคือต้องมีมากกว่าครึ่งหนึ่งของคนเข้าประชุมทั้งหมดนะครับบางทีข้อสอบนะครับเก่าๆนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยได้ออกแล้วคือว่า ข้อใดกล่าวผิดนะครับบางทีมีอยู่สิบคนพอผู้เข้าประชุมมาสามคนประชุมเลยข้อนี้ผิดเพราะว่ายังไม่ถึงกึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะจำนะครับอ่าที่ข้อสอบชอบออกคือ ผู้เข้าประชุมกับองค์ประชุมนะครับจำไว้ต่อไป ในการประชุมเฉพาะกลุ่มมีตำแหน่งสำคัญสำคัญดังนี้ครับก็ยังเป็นบุคคลอยู่นะครับผู้ทำหน้าที่ควบคุมการประชุมโดยตรงก็ต้องเป็นประธานครับประธานนะครับหน้าที่ก็คือกระตุ้นเนาะบางปีข้อสอบก็ออกแต่ทีนี้ถ้าย้อนหลังมาปีใกล้ๆเนี่ยไม่ได้ออกนะครับแต่ก็ขอเล่าให้ฟังว่าประธานนะครับก็จะทำหน้าที่ควบคุมการประชุมกระตุ้นนะเช่นบอกว่า ต่อไปให้เสนอนะครับเสนอความคิดเห็นอภิปรายกันแล้วถ้าที่ประชุมเงียบเลยนะครับก็ต้องกระตุ้นอาจจะเอ่ยชื่อว่าคุณมีอะไรอ่ามีจะอะไรจะเสนอไหมช่วยกันนะครับนะครับห้ามประชดประชันห้ามใช้ถ้อยคำที่เสียดสีนะครับไม่แสดงการเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับและถ้าเอาตามหลักจริงแล้วเนี่ยประธานไม่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นนะครับแต่จะตัดสินใจได้กรณีที่เสียงเสมอกันเท่ากันนะครับอาจจะเสนอว่าให้ อภิปรายกันต่อนะครับหรือว่าอาจจะงั้นประธานตัดสินใจก็ค่อยตรงนั้นนะครับแต่ปกติแล้วจะไม่ค่อยบอกว่าสมมติว่าวันนี้อ้าวให้เสนอมาแล้วสมมติเราชอบเรื่องนี้ก็พยายามกระตุ้นไปในทางที่เราต้องการไม่ได้นะครับประธานต้องควบคุมการประชุมอย่างเดียวนะครับคอยถ้ามีข้อพิพาทกันนะครับจะทะเลาะกันก็ต้องคอยห้ามนะครับให้การประชุมนั้นมันราบรื่นที่สุดต่อไปครับทำหน้าที่จัดระเบียบวาระนะครับบันทึกการประชุมอำนวยความสะดวกบอกแล้วหน้าที่นี้หนักสุดก็คือเลขานุการนะครับทำทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่ก่อนเริ่มระหว่างประชุมเสร็จสิ้นก็ต้องบันทึกก่อนเริ่มจัดเตรียมทุกอย่างนะครับเตรียมระเบียบวาระต่างๆตอนประชุมก็จบบันทึกการประชุมพอประชุมเสร็จก็ต้องเขียนรายงานการประชุมนะครับเพื่อใช้ ในครั้งต่อๆไปต่อไปผู้ทำหน้าที่พิจารณาเรื่องที่อยู่ในวาระการประชุมนะครับตั้งข้อเสนอเพื่อให้ที่ประชุมพิจารณาก็คือกรรมการนะครับคำศัพท์ก็จะมีอยู่สามคนนี้เป็นหลักนะครับประธานเลขาแล้วก็กรรมการกรรมการที่แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่นะครับต่อไป อันนี้ครับ เรียกวิธีการสื่อสารในการประชุมข้อสอบก็จะให้เหตุการณ์สถานการณ์มาแล้วก็เว้นช่องว่างไว้นะครับแล้วถามว่าควรเติม คำใดลงไปศัพท์ใดลงไปนะครับเพราะฉะนั้นที่ยกมาทั้งหมดเนี่ยก็คือสิ่งที่ข้อสอบจะชอบนำไปเป็นช้อยนะครับเป็นตัวเลือกบอกให้ที่ประชุมพิจารณาเรื่องใดเรื่องหนึ่งไหมครับ เราควรจะทำเรื่องนี้เรื่องนี้นี้เรียกว่าเสนอนะเอาค่อยๆดูนะครับมันจะไล่เรียงและร้อยเรียงนะครับสืบเนื่องกันไปต่อเนื่องกันไปอันนี้เรียกเสนอครับข้อความที่เสนอทั้งหมดเรียกว่าข้อเสนองงไหมเช่นบอกอ่ะวันนี้อยากให้เสนอเลยว่าเราจะเรียนออนไลน์หรือ onsite สมมุตินะครับออนไลน์ onsite ปุ๊บและตอนนี้ก็ ร่วมกันครับบอกมาเลยว่าใครที่เห็นด้วยกับออนไลน์ก็ว่าไปเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับ มารวมรวมรวมกันเอาใครที่เห็นว่าออนไลน์นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลนะครับความเห็นเหล่านั้นเรียกว่าข้อเสนอฝั่งฝั่งของออนไลน์ส่วน onsite ก็เป็นข้อรวบรวมนะครับข้อมูลต่างๆของ onsite นะครับว่าทั้งหมดนะเรียกว่าข้อเสนอแต่การที่เสนออย่างเดียวคือหัวข้อเป็นประเด็นขึ้นมาครับว่าให้เสนอเรื่องใดส่วนข้อความที่มาขยายความนะครับในการตัดสินใจเรียกว่าข้อเสนอครับถ้าเราเห็นด้วยเรียกว่าเราสนับสนุนนั่นเองนะครับถ้าเราเห็นด้วยกับข้อเสนอไหนก็เรียกว่าสนับสนุนข้อเสนอนั้นนะครับแต่ถ้าเห็นต่างเรียกว่าคัดค้านมันจะมีศัพท์นะครับเพราะฉะนั้นศัพท์ใดที่ไม่ได้เจอไปตอนเรียนนะครับห้ามตอบบางทีข้อสอบก็จะหาข้อที่มันรู้สึกว่ามันได้หมดนะครับเราก็ตัดสินใจว่าอันนี้เคยเรียนมาก็ตอบถ้าไม่เคยเรียนก็อย่าไปตอบนะครับต่อไป แสดงความคิดเห็นออกไปอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะสนับสนุนหรือคัดค้านเรียกว่าอภิปรายอ่ะลำดับความคิดนะ เสนอครับพอเสนอปุ๊บ ใช่ไหมเสนอ ว่าจะเลือกเรียนอะไรแบบเมื่อกี้คือออนไลน์ onsite นะครับแล้วเรา อภิปรายถ้าเห็นด้วยก็คือสนับสนุนว่าเราสนับสนุนเรื่องออนไลน์นะครับออนไลน์ อีกคนบอกว่าไม่เห็นด้วยเราคัดค้านเรื่องออนไลน์แต่เราสนับสนุน onsite อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอาข้อมูลจำแนกมาทั้งหมดเรียกว่าข้อเสนอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาตัดสินกันจริงไหมพอเราอภิปรายได้สักระยะหนึ่งนะครับเป็นที่ได้ข้อมูลพอแล้วประธานก็บอกว่าอ่ะให้ลงอะไรครับให้ตัดสินนะครับข้อเสนอที่ยอมรับครับเราเรียกว่าผ่านนะครับข้อนี้ผ่าน แต่ข้ออีกข้ออ่ะถ้ามันไม่ไม่ยอมรับเรียกว่าตกนะครับต่อไปการตัดสินใจนะครับข้อตัดสินใจของที่ประชุมเพื่อนำไปปฏิบัติเรียกว่ามติของที่ประชุมนะครับอ่ะที่ที่ประชุมมีมติว่าสมมุติว่าถ้าออนไลน์ชนะอย่างเงี้ยก็บอกว่ามีมติให้เลือกเรียนออนไลน์แบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะก็คือถ้าออนไลน์ผ่านเนอะก็เรียกมีมติที่จะเลือกเรียนออนไลน์แบบนี้เป็นต้นต่อไปผู้เข้าประชุมเห็นพ้องต้องการพอยกมือปุ๊บมีสิบคนยกสิบคนเลยเรียกว่ามติโดยเอกฉันท์นะครับแต่ถ้ายกเป็นเจ็ดต่อสาม เจ็ดชนะใช่ไหมอย่างนี้เรียกว่ามติโดยเสียงข้างมากถ้าเอกฉันท์คือทั้งหมดแต่ถ้าไม่หมดมีคนเห็นต่างนะครับแต่ว่าเสียงส่วนมากเนี้ยเรียกว่าเสียงข้างมากต่อไปข้อเสนอของสมาชิกที่เสนอเข้ามาให้พิจารณานะครับก็เป็นญัตติก็คือเสนอว่าเราควรมีเรื่องใดเรื่องใดเรื่องใดอย่างเงี้ยนะครับอ่ะโอเคนี่ก็เป็นศัพท์ที่เราเจอกันก็ลองอ่านและจับ concept นะครับให้ได้แล้วก็นำไปใช้ต่อไปครับอันนี้เป็นข้อหนึ่งนะและอีกข้อหนึ่งจะให้ นำเรื่องนี้ครับ เรื่องระเบียบวาระการประชุมนะครับอันนี้ได้ผ่านการอัปเดตนะแต่ก่อนมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าอ่านหนังสือเก่ามันไม่ใช่แบบนี้แต่ตอนนี้อัปเดตแล้วนะก็สอบใช้แบบนี้นะครับมีทั้งหมด ห้าระเบียบวาระนะครับก็เป็นระเบียบวาระที่หนึ่งคืออะไรครับต้องจำนะข้อสอบจะให้มาแล้วเลือกเลยนะครับเราต้องจำ concept นะครับอันที่หนึ่งคือเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ก็คือแจ้งให้ทราบชื่อว่าให้ประชุมทราบว่าเป็นไงครับแจ้งแบบไม่แสดงความคิดเห็นที่ประชุมก็ต้องรับทราบอันนี้จะไม่มีการเสนอแนะนะครับเหมือนว่าเปิดมาปุ๊บวันนี้ประธานมีเรื่องแจ้งทราบตั้งแต่วันนี้เราเป็นกรรมการเข้าประชุมอยู่ก็ฟังอย่างเดียวนะครับเวลาบันทึกก็บอกว่าที่ประชุมรับทราบเพราะบอกว่าประชุมทราบแจ้งให้ทราบเพราะฉะนั้นมติที่ประชุมอาจจะที่ประชุมนะครับก็คือทราบรับทราบนั่นเองต่อไปอันที่สองครับเรื่องรับรองรายงานการประชุมนะครับมันจะเป็นของครั้งก่อนบางทีก็สอบก็ถามนะถ้าครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่ สามทับสองห้าหกสี่ เวลารับรองรายงานการประชุมต้องรับรองรายงานครั้งที่ สองทับสอง ห้าหกสี่นะครับมันจะเป็นของเก่าบางทีเราจะงงไงพอเราอ่านว่าเป็นระเบียบวาระของครั้งที่สามพอมารับรองเราก็จะชอบรับรองอันที่สามนะครับเราต้องรับรองของที่เป็นอดีตนะครับและเวลาบันทึกอันนี้มาผนวกกันนะเราเรียนต่างมกันหรือบางที่ก็เรียนมเดียวกันนะครับแต่เราจะมาผนวกกันพอบันทึกปุ๊บก็บอกว่าที่ประชุมรับรองรายงานการประชุมนะครับไม่มีข้อแก้ไขคือถูกทั้งหมดแต่ถ้ามีการแก้ไขก็ต้องบอกว่าที่ประชุมรับรองรายงานรับรองรายงานประชุมมีข้อแก้ไขดังนี้นะครับต้องมีการรับรองเนาะพอตรวจรายงานการประชุมเสร็จปุ๊บก็ต้องที่ประชุมมติรับรองนะครับรับรองโดยมีข้อแก้ไขหรือมีข้อแก้ไขดังนี้นะครับอ่าต่อไปครับ ระเบียบวาระที่สามนะครับเรื่องสืบเนื่องเรื่องสืบเนื่องก็บอกแล้วสืบเนื่องต้องเป็นเรื่องเก่าเวลาเราอ่านข้อสอบก็ดูนะครับถ้ามันเป็นเรื่องที่มัน เกี่ยวโยงเชื่อมโยงมานะครับมันมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วครั้งก่อนที่ผ่านมานะครับอาจจะเป็น สองสาม ครั้งที่แล้วก็ได้นะครับคือเกี่ยวโยงกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยให้ตอบว่าเรื่องสืบเนื่อง ระเบียบวาระที่สี่ครับเรื่องเสนอเพื่อพิจารณานะครับเพื่อพิจารณาอันนี้ต้องเป็นเรื่องใหม่ถ้าเรื่องนี้เป็นครั้งแรกในการเสนอที่ประชุมให้เรียกว่าเรื่องเสนอ เพื่อพิจารณาแต่ถ้าเป็นเรื่องที่มัน จากครั้งที่แล้วผ่านผ่านมาเรียกว่าเรื่องสืบเนื่องนะครับต่อไปครับ ระเบียบวาระที่ห้าคือเรื่องอื่นๆอื่นๆก็คือ เรื่องนอกเหนือวาระไม่เกี่ยวข้องกับการประชุมนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหัวข้อที่ยื่นมาอาจจะเป็น เรื่องบางทีก็เป็นเรื่อง แจ้งเพิ่มเติมนะครับไม่เกี่ยวกับวาระที่ประชุมนะครับเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับกรรมการเลยแต่อยากจะบอกให้ทราบแบบนี้นะครับเป็นเรื่อง อื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็น concept จับ concept ให้ได้เดี๋ยวเราจะใช้ตรงนี้ครับไปพิชิตข้อสอบครับ ต่อไปครับดูข้อสอบนะครับ ข้อสอบเรื่องนี้จะอยู่ part ที่หนึ่งนะครับตอนที่หนึ่งก็คือจะมีข้อย่อยเป็นข้อกอไก่ขอไข่นะครับฉะนั้นจะต้อง ตอบถูกสองข้อเพื่อให้ได้หนึ่งคะแนนตอบถูกหนึ่งข้อได้ ศูนย์จุดห้า คะแนนนะครับอ่ามันก็จะเป็น pattern ประมาณนี้นะครับก็จะให้ข้อความมาเห็นไหมขณะที่ยังรอกรรมการให้จุดขอให้ทุกท่านอ่านเอกสารโครงการที่จะจัดขึ้นใหม่อย่างพินิจพิเคราะห์ไปพลางๆก่อนเพราะผมต้องขอความเห็นของที่ประชุมในวันนี้ควรเติมอะไรลงไปครับครบทุกคนเต็มจำนวนครบองค์ประชุมพร้อมเป็นที่ประชุมมาพร้อมเพียงการตอบ สามเห็นไหมเพราะว่าเราเรียนมามีคำว่า องค์ประชุมใช่ไหมครบองค์ประชุมเห็นไหมที่เหลือมันไม่ใช่มันไม่เป็นศัพท์ทางการข้อนี้ง่ายนะครับเชื่อว่าทำได้ทุกคนอ่าต่อไปครับยังใช้ข้อความเดิมนะครับแต่เป็นข้อขอไข่ เอกสารโครงการใหม่ที่แจกให้กรรมการอ่านนั้นเกี่ยวข้องกับระเบียบวาระตามข้อใดเอกสารที่แจกให้นะครับเอกสารใหม่ที่แจกให้กรรมการเอกสาร ใหม่เรื่องใหม่ตอบ ใช่ครับเรื่องเสนอเพื่อพิจารณาถ้าเป็นเรื่องใหม่ก็คือเรื่องเสนอเพื่อพิจารณาเห็นไหมถ้าเราจำนะครับเฟรมที่ครูทวนให้ตั้งแต่แรกได้เนี่ยจะตอบได้ทันทีนะครับอ่าต่อไปดูข้อสองครับ ข้อสองเห็นไหมก็จะมี pattern เห็นไหมครับแล้วก็จะมี ช่องว่างให้เติมคำเห็นไหมในการประชุมคราวก่อนได้วางวัตถุประสงค์ของการจัดงานแล้วให้กรรมการแบ่งกลุ่มช่วยกันวางแผนมาในวันนี้จึงขอให้ท่านนำเสนอทีละกลุ่มจากนั้นจะขอให้ที่ประชุมจุดๆกันอย่างกว้างขวางต่อไปเอาแอบดูก็ได้ครับซักถามปรึกษารับรองอธิบายอภิปราย เนี่ยถ้าเรารู้ว่าศัพท์มันมีอะไรบ้างก็พอจะตอบได้อยู่แล้วจริงป่ะถ้าใครคิดไม่ออกเลยก็เชื่อว่าเดาได้นะครับแต่เรามาดูครับ ให้นำเสนอทีละกลุ่มใช่ไหมครับอ่าการอย่างกว้างขวางต่อไปนั้นต้องเป็นอะไรครับ อภิปรายใช่ไหมให้อภิปรายนะครับแสดงความคิดเห็นนั่นเองใช่ไหมอ่าอันนี้ก็เชื่อว่า ทำได้เพราะศัพท์คำนี้เราคุ้นอยู่นะครับต่อไปเป็นข้อสองแต่เป็นขอไข่ครับ ข้อความข้างต้นควรจะอยู่ในระเบียบวาระใดของการประชุมเห็นไหมก็จะมีระเบียบวาระเหมือนเดิมเลยนะครับที่ครูสรุปให้นะครับห้าระเบียบวาระอ่ามาดูครับอะไรคือ keyword อะไรคือ keyword ในการประชุมคราวก่อนนะครับ ในวันนี้คราวก่อนและมาในวันนี้แสดงว่าเป็นเรื่องอะไรครับเป็นเรื่องเก่าพอเป็นเรื่องเก่าตอบ เรื่องสืบเนื่องเห็นไหมครับถ้าเรารู้ keyword ของแต่ละระเบียบวาระจะตอบได้นะครับอ้าวต่อไป ข้อที่สามครับบอกแล้วเรื่องนี้ง่ายนะครับถ้าจับ concept ได้จะตอบได้ ก็แต่ก็ pattern เดิมเนาะให้ข้อความมา อันที่จริงเรื่องที่ผมเล่าจบไปนี้ไม่เกี่ยวกับการไม่เกี่ยวกับภารกิจของคณะกรรมการนี้โดยตรงแต่อยากให้ทุกท่านทราบไว้คงไม่ต้องแสดงความคิดเห็นอะไรนะครับคงจะมีท่านนะครับขอปิดประชุม มันมันดูได้หลายหลายที่เลยเนาะอ่ะในการบันทึกรายงานการประชุมอ่ะอันนี้เป็นหัวข้อการบันทึกรายงานแล้วตอนจัดประชุมได้ก็ต้องบันทึกรายงานการประชุมได้นะครับหลังจากเลขานุการสรุปเรื่องที่ประธานเล่าแล้วนะครับ จะต้องบันทึกไว้ว่าอย่างไรครับที่ประชุมรับทราบที่ประชุมลงมติเห็นชอบที่ประชุมซักถามเล็กน้อยที่ประชุมไม่แสดงความคิดเห็นที่ประชุมอภิปรายตามสมควร keyword ตรงไหนครับ keyword อยู่ตรง คงไม่ต้องแสดงความคิดเห็นเมื่อไม่แสดงความคิดเห็นเมื่อกี้เราบอกไปแล้วเหมือนระเบียบวาระที่หนึ่งใช่ไหมเรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบอันนั้นเราไม่แสดงความคิดเห็นก็ต้องบอกว่าอะไรครับรับทราบนะอันนี้ก็ต้องเป็นอะไรเหมือนกันเลยที่ประชุมรับทราบนี่ไงคงไม่ต้องแสดงความคิดเห็นฉะนั้นพอไม่พูดแสดงความคิดเห็นก็เป็นหน้าที่ของที่ประชุมก็คือรับทราบนั่นเองนะครับต่อไป เห็นไหมอันนี้มันจะมา pattern เดียวกันเลยเชื่อว่าของปีนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับเพราะเป็นขอไข่ครับคำพูดเนี้ยข้อความเนี้ยควรจะอยู่ในระเบียบวาระใดของการประชุมอ่าเราดูได้หลายมุมเลยนะครับ อันที่จริงเรื่องที่ผมเล่าจบไปนี้ไม่เกี่ยวกับภารกิจของคณะกรรมการนี้โดยตรงเป็นเรื่องอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องมันจะอยู่ตอนท้ายนะครับก็คือเรื่องอื่นๆสุดท้ายครับดูอันสุดท้ายก็ได้ไหมขอปิดประชุมแล้ว อ่าก็ต้องเป็นวาระระเบียบวาระสุดท้ายคือระเบียบวาระที่ห้าคือเรื่องอื่นอยู่ดีนะครับดูตรงไหนก็ได้แต่ข้างบนจะชัดเจนกว่านะครับข้างล่างบางที ดูแล้วเขาจะหลอกเราก็ได้แต่ข้อความใจความนั้นมันอยู่ด้านบนนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเรื่องนี้บอกแล้วว่าไม่ยากอาจจะต้องเปลือง memory นะครับในการที่จะจดจำคำศัพท์สักเล็กน้อยนะครับข้อสอบก็จะแบ่งเป็น สองส่วนครับส่วนแรกเป็นเรื่องคำศัพท์เนาะก็ต้องรู้ว่าคำศัพท์คืออะไรก็จะเป็น คำศัพท์ที่ใช้ในการประชุมนะครับก็ฝากไปทบทวนหาสาระนะครับหาแก่นหา concept ให้ได้แล้วก็ ส่วนที่สองจะเป็นเรื่องระเบียบวาระการประชุมนะครับก็ไปจำ concept ตามที่สรุปให้นะครับเชื่อว่าหนึ่งคะแนนนี้ทุกคนจะต้องทำได้นะครับหมั่นฝึกฝนเพื่อตนเองครับลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย